ทักทายทุกคนยามบ่าย อากาศร้อนๆกับทุกคน วันนี้ยายภา จะพาทุกคนมาดู วันนี้ เอาช่างมาซ่อมไฟฟ้า เอาช่าง ช่างมาซ่อมลูกชายของยายภาเอง นี่ <laughs> วันนี้มีช่างมาซ่อมให้นะคะ เพราะว่าบ้านยายภาไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเนาะ บ้านยายภาใช้ไฟโซลาร์เซลล์ค่ะทุกคน บ้านจะรกหน่อยนะ เพราะว่าร้อนนะ ไม่ได้ไม่ร้อนเท่าไหร่นะเนาะ เออ ไม่เย็นดีจน เนี่ยค่ะทุกคน วันนี้ก็ไปถอยแบตเตอรี่มาใหม่ด้วยนะคะเสียงจะดังๆหน่อยเนาะ ดังแบตเตอรี่
ไม่ลง
ไม่ลง โอ้ มือติด
อยู่โดนๆก็ห่อนตัวนี้
ธรรมดาแล้วเนาะ ดีมันไม่ค่อยร้อนอบอ้าวเท่าไหร่นะแม่ว่า แม่เอาผ้าปัดออกจากนิดนึง นั่งเปื้อนกางเกงเดียว
ไปยัง
นั่นแหละ โอ้ย มันเปื้อนดีกว่ามีเครื่องมือพร้อมเลยนะ ถ้าแม่ทำแม่ก็ไม่รู้จะแกะแกะยังไงเนาะ ไม่มีเครื่องมือเว้ย ไม่รู้จะเอออะไรยังไงแบบไหน
รวยเฮ้ย
เออ เสร็จแล้วนะ โอ
เลย
้
ดูสายอย่างแน่นดูดิ
ย เออ ดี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  ไอ้สี่เดือนใช่ไหมลูกเขาให้เทน้ำกลั่นใช่ไหม
อืม ใช่ครับสี่เดือน
น้ำน้ำกลั่นที่เราซื้อมาขวดขาวๆนะใช่ไหม
แมน
ขวดละเท่าไหร่ขวดสิบสิบห้าบาทเขาขายขวดละสิบห้าบาท ตกตะโกนขวดละสิบบาท
แมน
อืม แม่ซื้อมาใส่ตัวนี้มันแกเข้าขาย อ่า สิบห้าบาท ขวดละสิบห้าบาท อันนั้นคืออะไร อันนั้นก็แบตเตอรี่เหมือนกันใช่ไหม
อินเวอร์เตอร์ดี
คุณเออ
ไปเหี่ยหมด
ตกใจ นายหนีบถูกไอ้นั่นไงเออนะ
ถูก
เออ
แล้วก็ใช่ตัวนี้ด้วย
อันอันนี้มันก็ใช้ใช้เสียบแบตเตอรี่ได้ใช่ไหมเราใช้ตอนกลางคืนได้ใช่ไหม
ได้
อ๋ออันนี้อันนี้เรียกแบตเตอรี่เหรอแบตเตอรี่ใช้ตอนกลางคืนได้
อินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์ตัวนี้
อ๋อเหรอ อ๋อ
อ่าเรียบร้อยลุย
โอ
เดี๋ยว้นี้ไปทำใหม่พรุ่งนี้
ใช่ไหม
อืม วันนี้กระเดา
เหรอ เหรอเออตอนเออพรุ่งนี้ค่อยทำใหม่ใช่ไหมอันนี้คืออะไรนี่
เนี่ย
อันนี้คืออะไร
อินเวอร์เตอร์เหมือนกัน
อ๋อ
ซื้อมาใหม่ก็ต้องใช้อันใหม่
อืม ใช่ไหมแล้วเราเอาตัวนี้ออกใช่ไหมแล้วไปใส่ตัวนี้เหรอ
เดี๋ยวค่อยทำใหม่พรุ่งนี้
อ๋อเออไม่ต้องซื้อได้ใช้ได้สองทางเนาะ
อืม
ใช่ไหม
สองทาง
ใช่ อันนี้ อันนี้ อันนี้เราตอนกลางคืนแม่ถอดอันนี้ออกแม่ปุ๊บแม่ก็ใช้แบตเตอรี่เสียบโทรศัพท์ได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับ
เปิดพัดลมได้ใช่ไหม
ได้
โอ้เพราะว่ามันมีอันนี้สองอันเลยเนาะ
ได้
อืมปกติมันไอเครื่องพัดลมมันไม่พอไง เพราะว่าอันนี้สองอัน อันนี้คืออะไรอะลูก
อ่ะ เอาไว้นั่นเลยเอาไว้นั่นเลย
อืม
สลิงดูดน้ำไม่ใช่
อ๋อ ดูดน้ำมันนี่ออกนะ เออ ดี ก็ใส่ข้างบนไงลูก
แน่น
เอาตัวนี้ เอาเอากรรไกรนี่ออกมันหนักเกินนะ นี่เอาของทิ้งนี่ออก เอาทิ้งเลยลูก เนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้ว เอาของมันสลิงเนี่ยมาใส่ในนี่ เออ นี่เอามาใส่มาข้างบนเนี่ยไม่ใช้นี่ นี้ อืม
ไปจบแล้ว จบข่าว
เสร็จแล้วทุกคน นี่แบตเตอรี่ใหม่นะคะ วันนี้ยายพาซื้อ มาใส่แบตเตอรี่ใหม่เพื่อที่จะ เอามาเพิ่มไฟ เพราะว่าไฟตอนกลางคืนมันใช้ไม่พอค่ะทุกคนนะคะ <laughs> วันนี้ถอยของใหม่มาเลยนะคะ วันนี้พาจะรกหน่อยนะ วันนี้ขอโชว์บ้านเลย <laughs> อะไรนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์คอมเมนต์กดติดตามกันจ้า ชีวิตติดธรรมชาติค่ะทุกคน See you again next clip นะคะ Thank you for watching.